อ่านไม่ทัน
ใช้คันโยกด้วยนะ
อ่านไม่ทัน
โอ้ยหาย
โอ้ ไม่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 
ไม่
น้ำเนี่ยน้ำ ไปใช้คันโยกเหรอ
หนูเข้าไปแล้ว
กดคันโยกกดคันโยก
กดคันโยกไม่ได้
กดคันโยกแล้วมันจะเปิด
กดคันโยกกดคันโยกกดคันโยก
กดคันโยกแล้วมันจะเปิด ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยร้อง
สวัสดีค่ะนั่งกระตามมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้น้องสตาร์กับแม่นิด
ตากับแม่นิดนะคะ
มาเล่นเกมอะไรคะ
เกม
หนีจากพีระมิดค่ะทุกคน
พีระมิดค่ะมันเหมือนรูปตัวกอริลลา
พีระมิดพีระมิด ฮ่าคืออะไรคืออะไร
อันนี้อะไร
เข้าไปกัน
เครื่องบิน
ทำการวิจัยและพบพีระมิดที่เต็มไปด้วยทองคำโอ้โหไปดูซิพีระมิดมีทองคำอยู่จริงๆหรือเปล่า
อันนี้หนูเข้าไปแบบนี้นะ
หนูเข้าไปแล้วใช่ไหม
เข้าไปค่ะ
โอเคไปเลยน้องสตาร์
ตึ้ง ไปเลย
เฮ้ลูก
นี่ค่ะแม่
ไปทางไหนกันอ๋อทางนี้ตามผู้สอนไปเร็ว
มันนี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงผมสีชมพูเนี่ย
อ๋อเหรอ
ยินดีต้อนรับมาเปิดประตูโดยใช้คันโยกที่อยู่ด้านบนของเสาที่หักโอเคค่ะ
โอ้โหหายตัวไปแวบเลยอ่ะแม่
เอาขึ้นไปยังไงเนี่ย เอาขึ้นไปยังไงอ่ะ
ไม่ขาหายตัวไปแวบเลย
นี่ขึ้นไปได้เหรอ
กระโดดไปแล้วนะ
ได้ไหม ขึ้นทางไหนวะเนี่ยทางนี้เหรอ
ต่อตัวกันเหรอ
เร็วหนูโยกยัง
เฟียง
ขึ้นไปเร็วนี่ประตูแม่มารอตรงประตูแล้วกระโดดขึ้นไปเลยตัวนั้นแหละเดินขึ้นไปโอเค
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอะไรเนี่ย ไปแล้ว
ไปเร็ว เสียงดังลั่นเลย
เฮ้ยทำไมน่ากลัวจังเลย
ทำไมไม่ได้ลงไปก่อนหนูวะทำไมไม่ได้ไม่ลงโอ้ยเจ็บ เท้าชะมัด
Entrance เข้ามาแล้ว ไหนอะน้องสตาร์
กำลังเข้ามา เอาไปขึ้นไหม
เข้ามาดิ
อ่ะเฮ้ยทำไมเข้ามา
โอเค
โอ้โห ขี้มูกเขียวปะเนี่ยเอ๊ะ อ้าวโดนทีโดนตาย
อย่าไปโดนสิ
อ้าวมันเกิดมาช้าแท้
มันจะมีทองคำจริงๆเหรอ
มันก็เชื่อนะสิก็เชื่อไปเลย
เอา
เชื่อไปสิ
อะไรอ่ะ เฮ้ยแม่อ๋อแม่โดน
โอ้ยตาย
น้องสตาร์ถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเป็นโลงศพนะเนี่ย โลงศพของมัมมี่
เพราะว่ามีคนเยอะเสียชีวิตกลายเป็นใครเป็นโลงศพมัมมี่เลยเหรอ
โอ้โหจะไปยังไงแม่ยิ่งโอ้ยโดนไม่ตรงอยู่เนี่ย หนูมายัง
อย่างอันนี้ลมศพของมันเนี่ยที่มันเอาทิ้งไปเนี่ยตั้งแต่
เร็วแม่รออยู่
2,000 ปี โอ้ย
เฮ้ยระวังสิคะ
โดนเท้าทีเดียวตายเฉย
อ้ายตก พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
พระเจ้า พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้านะอันนั้นมันคือพระเจ้า
<laughs> พ่อเจ้าคือพ่อของเจ้า
เฮ้ยเดินซักตัวเสียกับตาย
เฮ้ ยทำไมมันสูงเอ้ยตกอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะมันก็เล็กเกิ
ก็หนูอยากเดินไปอ่ะก็เท้าหนูยังเล็กอยู่เลย
น เออ
โอ้ย
มันเล็กเกินอ่ะมันต้องช้าๆนะทุกคน
โอ้ยถึงตัวหนู เย่เย่ ยังไงเกก็สู้ฉันไม่ได้หรอกไอ้กอริลลา
กอริลลาอยู่ไหนอ่ะ
โตไม่เห็นกอริลลา
มันไม่มีกอริลลานะเนี่ยเกมนี้
ยังไงถึงจะมีกอริลลามันอัปเดตใหม่ไหม
เอ้ย star กระโดดข้ามหัวแม่ อะไรเนี่ยแม่กลัวแม่ตกจังเลย
ถึงแล้ว
โอ้โหน้องสตาร์เร็วมาก ทุกคน
เดินมาเลยแดบรัวๆไปเลย
ไม่แหละแม่กลัวตก
ไปเลยกระโดดไป
โอเคไปกัน
โอ้
หักไม่มีสะพานนี่
ตาย
ฮึบ ฮึบ
รอหนูด้วย
โอเค
อย่าเพิ่งไปรอตรงนู้น
ฮึบ มา หนูอยู่ไหน
มาเทโนี่
ทำไมน้องสตาร์ไม่ใส่รองเท้า
ก็หนูไม่ใส่รองเท้าไม่ได้ก็ไม่ใส่รองเท้า
<laughs> เอามาเร็ว เฮ้ย
ดูแบบหรือว่าแบบนี้จะไม่ให้เราใส่รองเท้านะ โอ้ ระวังแบบนี้ มันมาเร็ว
อะไรอะอะไรอะตกใจหมดเลย มันต้องไปหลบอยู่ตรงไม้กระดานนู่น
โอ้
<laughs> เกือบแล้วมั้งล่ะ
โห ตาย
อ้าวตายเลย หลบไม่พ้นเหรอ
ใช่ใช่
อะไรเนี่ย
รอแม่ก่อน รอแม่มาเกิดใหม่ชาติหน้า
เออ เกิดใหม่ชาติหน้าเลยล่ะ
มาเลย วับดิน
เดี๋ยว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 ดึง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 
มาเลย แอบนี้ตรงนี้มันโอ้
เฮ้ย
ชนหัวหมิ่งป้องเลย
อืม
หัวใจจะวาย รอหนูด้วย
โอเคโอเคมา น้องตาอยู่ไหนอะ
ยัง
มาตอนนี้แหละตอนนี้แล้ว โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตายหน่อยได้ไหม
อ้าวลูกก็มาสิ
ไม่ตาย ไม่นี่ตาย
ไปหนูไปเริ่มใหม่ ฟืบฟืบฟืบเราต้องมายืนตรงนี้ นี่เราก็รีบเลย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 นี่เห็นไหม
ไปพร้อมกันนะ
อย่าเพิ่งไปนะ
หนูกลัว
อย่าเพิ่งไปนะ
ไปพร้อมกันด้วยได้ไหมหนูกลัว
โอเค รอแม่พาไป
อยู่ฉันติด
ไปเลยไปเลยวิ่ง
วิ่ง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 
โอเคอันนี้
กับพุ่งใส่หน้าหนูแหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะกระโดดข้ามใช่ไหม
แม่คะเมื่อกี้หนูกับ เมื่อกี้มันเกือบพุ่งใส่หน้าหนูแหละ ไม่ได้ตัวเล็กแต่หนูตัวใหญ่กว่านะแม่ เดี๋ยวฉันจะไป เตะแก ให้หมดทั่วสำราญ
อันนี้คืออะไร
ว้าว
อะไรเสียงดัง ปึ๊บ ปึ๊บ
หนูตกไปที่ก้อนหินอ่ะ
เออตกเหมือนกัน
รีบมาเลยจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละ
มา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  อย่างนั้นแหละ
เกือบแล้ว
แต่นี้มันเครื่องทองพอดี
เย้ย
ทองเกือบไปข้างบนนะจ๊ะ
จ๊ะ เฮ้ยไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะไปไหนอ่ะ
ลงหรือเปล่าลงรูหรือเปล่า
เหมือนแมปโนริโอเลยขอไปลงเวลกันนะบ๊ายบายครับ
ยึบ โอเค
ไม่ค่ะเร็วๆก่อนที่แผนนี้จะแตกก่อน
ไปไหนอ่ะเฮ้ยระวังใช้คันโยก
ระวังใช้
อ่านไม่ทัน
ด้วยนะ
อ่านไม่ทัน
โอ้ย
โอ้ไม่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 
ไม่
น้ำเนี่ยน้ำ ไปใช้คันโยกเหรอ
หนูเข้าไปแล้ว
กดคันโยกกดคันโยก
กดคันโยกไม่ได้
กดคันโยกแล้วมันจะเปิด
กดคัน
กดคันโยกแล้วมันจะเปิดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยลงลงลงโอ้ my god ไม่ทัน น้องทันเปล่า
ไม่ทันนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันรีบเกินไป
เออมันเร็วมาก เรารีบไปเราต้องรีบไปแล้วแหละเราต้องรีบไปกดคันโยก
ไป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 กดรัว
เออ
มันรีบมามันไม่เร็วมา
ลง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 ไม่ลงเออไม่ลงได้แล้ว
ลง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 โอ้ ลงได้แล้ว ลงได้แล้ว
ด่านที่สอง มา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 
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มามามา
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เฮ้ย กระโดด ฮึบนี่ไง
โอ้ฉันสามารถคุยกับในกระจก
ฮึบ เรียบร้อย ปวดไอเห็ด ใช่แม่ปวดไอเห็ดเหมือนกัน
โอ้วิชาวีชีวิตฉันไม่รัก เธอวิ่งปังปังคำชีฉันรักเธอ
เออ
ฉันจะรักเธอในหัวใจ
ฮึบฮึบ
ฉันจะตายในหัวใจ
ฮึบ
ฉันจะตายไม่ถูก
โอเค อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มันอะไรมันยังไม่หยุดอีก เอ๊ะ อะไร ตายเหรอไม่ได้ตาย
ไม่ได้ตายอ่านใหม่
อ่านใหม่เหรอ
อะไร
มันเป็นอ่านใหม่แบบตา
ดาบเหรอ
เฮ้ยเหมือนด่าของลาฮิโร่เลย
ต้องการดาบเนี่ยต้องการดาบเอ้ยเราไปเอาดาบมาจัดการกับยายแมงมุมสิดาบอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอา
เฮ้ยน้องเห็นเปล่า
เห็นมันก็มีดาบตรงนี้แล้วอ่ะ
ทำไมมันหยิบไม่ได้ล่ะ
แต่ว่า
อ๋อไปเอาดาบเนี่ยเขามีลูกศรชี้ให้ไปเอาดาบตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
โอ้อยู่ตรงโน้นกล่องสมบัติกล่องดาบเนี่ยเลย
โอ๊ยตาย
ดาบมันต้องอยู่ในกล่องนั้นแหละทุกคน
รอหนูด้วยแม่
จ้ามาเร็ว
ชี้มาแล้ว มาแล้วแม่
นายหนูนะ
หนูอยู่นี่แต่หนูยังไม่มาถึง
เอาอะไรของแม่ อะไรอะทุกคน
มาถึงแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหนูจะไปหยิบ ของสมบัติแล้วนะ
โอเค แป๊บแป๊บแป๊บรอแป๊บหนึ่ง ฮึบ โอ้โหหนูง่วงแล้วเหรอ
เรื่อง อยากเล่นอีก
<laughs> แล้วหาวทำไมอะ
หมายความว่าหนูหาในเกมมาหนูอยากหาเหมือนในชีวิตจริง
ไปแล้วไปลูกไป เฮ้ย
หนูหาในชีวิตจริงโอ้โห
เฮ้ยหัวทิ่มลงไปเถอะอ่ะทำอะไรวะเนี่ย อะไรอะ
เรียกพระเจ้า เรียกพระเจ้าปะเนี่ย
พระเจ้า
เรียกพระเจ้า
นี่เรามีดาบไว้ข้างหลังไง
เดี๋ยวหนูจะฆ่าแม่อีก
อ้าวตายแล้ว
ไม่ได้หรอก
ลูกกตัญอกตัญญูเหรอจะฆ่าแม่
ฉันเป็นอัศวินเจไดสักหาก
อัศวินเจไดมาแล้วเจอดาบฉันแน่เชื่อ
ไอแมงมุมเจอดาฉันนี่
เฮ้ย
อัศวินเจไดช่วย
อะไรเนี่ย
ฉัน
อะไรอะ
เมื่อกี้หนูเกือบตายเนี่ย
เออเนี่ยมันมีลูกอะไรล่ะ
มันมีลูกแหลมๆ
น้ำอะน้ำ
มันน่าเราจะตาฝาดไปนะ
มันไม่ตาฝาดหรอก ลบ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 
อัศวินเจไดตายขอร้องเพลงหน่อย
โอเคโอเครีบไปรีบไป อัศวินเจไดเดสมอหลีเหรอ
เด็ดแม่ไม่สลอเลย แม่นิดอยู่ไหน
อยู่นี่แล้ว
แม่คะ
เร็วๆแม่รออยู่
มาหาหนูได้ไหม
เอารีบไป
แต่คือหนู
เออหลบก่อนหลบก่อน
ลูกก่อนตรงนี้
มันมี3ลูกนะอย่าเพิ่ง ไปไปวิ่งวิ่ง
วิ่ง
ตอนนี้แหละวิ่งเลย ลบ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  ลบสิลบ
เราไปแล้วเราไปแล้วเราไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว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 มาเกือบ
มาเร็ว มาเลย
หนูน่าหนูน่าหนูเกือบ
ลงไป
ตายว้ายเจ็บ
เฮ้ย ข้าคืออัศวิน
จีได ฉันจะฆ่าเจ
เฮ้ย
ให้หมดสำราญโลกนี้ไปเลย
หาทางผ่านเขาวงกตเพื่อผ่านบัลลังก์ที่เต็มไปด้วยทองคำ
เอาละ
แสดงว่าเราต้องเจอเขาวงกตแน่เลย
เอาอันนี้ลงก่อน หายตัววับไปได้
ข้างล่างอีกเหรอ มาเร็ว
หายตัววับไปได้กดสวินเจแต่ของข้าเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นเขาวงกตเฮ้ยมันมีตัวอะไรวะเนี่ย No No ไม่ ไม่ ไม่
มันเป็น
ไม่
ผู้ฆ่ามันเป็นผู้ฆ่าของพระเจ้า
อะไรวะเนี่ยแม่อะไรวะเนี่ย
มันคือซาตานซาตาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นผู้คำสั่งของซาตานเจ้านายมันจะสั่งสอนให้เจ้านายซาตานของมัน
นี่
ไปสู้
อ้าว เล่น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 อย่ามัวแต่โม้
ไปสู้กับพระเจ้าหนูตายแล้วแต่หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อว่ามันมาเอง
ไหน เจอแม่เนี่ย
เจอฉันในไอสวินได้ ฉันเป็นไอสวินจีได้ว้ายมันมาแล้ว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 ตายแล้ว
เราต้องเอาดาบไปสู้กับเขาดิ
ฉันจะฆ่าเจให้หมดเหลื่อมลานไปเลย มันอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนเข้ามาเลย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 ฉันไม่กลัวแหละฉันไม่กลัวแกหรอก ฉันกลัวแกหรอกเพราะว่าแกตาย หาฉันตาย แกตายสักหน่อย เย้ ฉันเหลือคะแนนส้มไหม โอ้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 เย้ มันมีหมดหรือยังเนี่ย
อ้าว
โอ้โหมันยังหมด
แม่โดนค่ะมันมีเพิ่มมาเรื่อยๆอ่ะ
ถือดาบรอไหม
ทำไมมันมีเพิ่มมาเรื่อยๆ
มาสู้มันกันเถอะช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
โอเค เราต้องหาทางออกนะไปด้วยกันสิก็ไปด้วยกันสิ
โอ้ยมันช่วย โอเคไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
หนูอยู่ไหนอ่ะ
เอาฆ่าแป๊บเดียวตาย
มา
หรือว่ามันเหมือน ปืนสไลเบอร์เลย มันก็เหมือนในเกม Free Fire นั่นเลย มันทำไมมันฆ่าครั้งเดียวตายอ่ะ
เอาก็เราฆ่าเขาไปแล้วครั้งหนึ่งไง
โอเค
หมายถึงว่าเราฟาดฟาดฟาดเข้าไปแล้วโอ้โอ้
ตายไปเลยไปได้เลย เราตายนี่เราตาย บู้ เราตายบู้ไหม ไหนไม่นี่สู้ให้หน่อย
ไหนอ่ะ
ตัวที่กำลังจะมาฆ่าหนูตัวนี้ช่วยหนูหน่อย
เดี๋ยวหาก่อน
ช่วยหนูช่วยหนูหน่อย ตัวนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ตรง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 นี้
โอเค ไหน
yes
โอเค
โอเค
ไปไหนอ่ะลูกหาทางออกเร็ว
เรามีอะไร ให้ข้าช่วย
หาทางออกดิ
เรามีอะไรให้ข้า
มันต้องไปทางไหนอ่ะ
ให้
หนูมานี่เดินวิ่งตามกันเร็วๆ
ฉัน โอเคค่ะแม่เอาแม่นี่ทางลัดเฮ้ยเราเจอแล้วมันเจอมันอีกแล้วมันเจอมันอีกแล้ว เอตาย
เฮ้ยเจอแล้วนะเย้ยฉันจะตกลงไปเลย
เอ
อะไรอ่ะ จะผ่านแล้วเชียวอ้าวแม่ผ่านเฉยอ่ะ
เฮ้ย
น้องผ่านยัง
หนูยังไม่ว่านะ
มาเร็วลูก แม่รออยู่
เดี๋ยวนี้ฉันทำนะคะ
จัดการจัดการมันจัดการมันเลยจัดการมันเลยเย้อ้าวผ่าน
Yes
วิ่งไปอีกทางไหนไหนทางไหนเนี่ย
ทางนั้น
ทางนั้นแหละเดินไปทางนั้น
ทางนั้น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 ยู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 เย่
เดินดิอย่าไปนิ่งอย่ายืนนิ่งดิเดินเดินไปหาทางออก
ไป จุดตรงไหนครับ
แม่ลืมแล้วแม่ออกทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ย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  มาข้ามันดี
รีบเดินหนีเดี๋ยวมันก็ตัวอื่นมาหาหนูหรอก
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
ไปเร็วๆรีบเดิน
โอ้ย แล้วตัวไหนจะมา
เดินไปเรื่อยเดินไปหาทางออก
แม่นิดหา ให้หน่อยสิ
อ่ะทางไหนแล้วเนี่ย
มันเป็นทางตันของหนูด้วยอ่ะมันมาจะมาแล้วเร็วเร็ว
ไปทางไหนวะเนี่ย
โอ้ยแม่อย่าแม่อย่าแม่อย่าแม่ตาย โอ้ยแม่อย่าแม่อย่าแม่โอ้ย
ไม่เดี๋ยวแม่เข้า
แม่เน็ต
แม่ลืมแล้วว่าแม่เข้ามาทางไหน
โดรีมีซอนวาทาน
แม่บอกให้น้องเดินตามแม่น้องไม่ตามแม่ไง
ก็แม่นิดวิ่งเร็วเกินนะ
ไง
แม่นิดวิ่งเร็วเกิน แม่ โดเรมีซันวาฮ่า ฮ่า ฮ่า
เจอแล้วอ่ะ
เจอแล้วโอเค มันไม่ถึงตัวบอสเลยใช่ไหม
ยัง อย่าเพิ่งไปน้ำมันจะทิ่มตูด
โอ้มันจะจิ้มตูด ไม่นะฉันจะฆ่าแก ให้หมดไปเลยให้หมดเตียงโอ้ยตาย รอหนูด้วยหนูตาย ฮะ
เย้ยเฮ้ยเสียงดัง
ถ้าบินหมาป่า
เป็นหมาป่าเหรอ
ฉันบินหมาป่าฉันจะออกไปฆ่าพวกแม่ เฮ้ยไม่นิดระวังเอาจังหวัดให้เนี่ย ไม่นิดระวังที่มันกำลังมา โอเคเขาเรียกไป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 
ยัง
โอเคยัง ไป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 โอเคจังหวะนี้มันต้องได้สักทีไหม
ไป เดินเดินเดิน
โอเค
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
ฟึบ
วึบ
ฟึบ
มันวึบไป
เฮ้ยทองคำ
ฉันทำอะไรฉันนะ
ทองที่เก็บได้เขาให้เก็บทอง เก็บทองทั้งหมดแล้วผ่านประตูที่ด้านบนเพื่อหลบหนีเก็บให้ครบ20ชิ้นนะทองอ่ะมันมีเท่าไหร่หยิบให้หมด
ตรงนี้ แล้วก็หนีเหรอ
ใช่แล้วก็ขึ้นไปข้างบนต้องเก็บทองให้ถึง20ชิ้นก่อน
ก่อนที่เขาจะโมโห ก็ได้แล้ว
โอ้โหทองเยอะจริงๆทุกคน น้องได้กี่ชิ้นละ7ชิ้น
หนูได้7 ชิ้น
แม่ได้10แล้วนะ
หนูได้8จะให้ขึ้นมาหน่อยไม่บาย ไม่บายขอขึ้นไปก่อนนะ งั้นดูซิตรงนี้จะมีอะไรบ้างอ๋อมีเพชร9แล้วก็10หนู10แล้ว เลยอีกมาหนึ่งโอเค11เพิ่มมีตรงไหน ตรงนี้ไม่มี
แม่ได้16แล้ว
แล้วมันอยู่ตรงไหนต่อ
เดินหาดิ
มันไม่ช่วยหนูหาหน่อย
อ้าวข้างล่างนั่นไง
อ๋อนี่ไง
นู่นทองเต็มอยู่น้องไม่เอาอ่ะ
โอ้ ก็แม่ไม่เอาด้วย
อ้าวแม่เก็บมาแล้วนะ
หนูเห็นว่าแม่หนีจะกำลังจะเห็น
แม่เก็บมาแล้ว
รอหนูด้วย
โอเค
อันนี้ได้ครบหรือยังเนี่ย
ได้17เหลือ3ชิ้นอยู่ตรงไหนอ่ะ
หนูได้13แน่ เอาไม่นี้ได้
ข้างบนมีทองเปล่า
11ไม่นี้ได้17 หนู
ไม่ได้ 17นี่ไงข้างบนก็มีอยู่หนูเก็บข้างล่างให้มันได้17นะ
ได้ 15 ค่ะ17แล้ว
นั่นแหละ
18
เอาเก็บให้หมด นั่นไง19
19
อีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนนู่นนู่นนู่นอยู่บนเก้าอี้
ชิ้นหนึ่ง เก้าอี้
เก้าอี้พระราชา โอเค20ชิ้นแล้ว
yes
ประตูเปิดแล้วนะ
มันเร็ว
ไปขึ้นไปข้างบนทีนี้
ข้างบนเหรอคะ
ค่ะ
ภาษาเลยดีใจว่าเราได้ขึ้นไปเองไม่ต้องให้พระเจ้ามา พระเจ้าก็คือพระเจ้า
พระเจ้า
พระเจ้ามานี่ พระเจ้ามานี่
ขึ้นข้างบนยัง
ยัง
เอาขึ้นไปดิ รออยู่
เอาโอ้ขอไป แห่พระราชาแห่งผลไม้
พระราชาอะไรผลไม้
พระราแห่ง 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 พระราแห่งนะ
ขึ้นมา เข้ามาเร็วไหมเข้ามาแล้วในประตู
ประตูตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ